การสอบครั้งนี้จะมีสามรอบด้วยกัน ผู้ที่สอบผ่านในแต่ละรอบ ถึงจะมีสิทธิ์เข้าไปสอบในรอบถัดไป ถ้าคุณสอบไม่ผ่านก็ไม่ต้องเสียใจ เพราะตั้งแต่ผมก่อตั้งโฮมสกูลขึ้นมา จะมีเพียงคนเดียวเท่านั้น ที่สอบผ่านไปจนถึงรอบสุดท้าย และคว้ารางวัลเอาไปได้
ใครเหรอคะ
เขาคือรัน เจนซี ในรอบแรกพวกคุณจะมีวิชาที่เปิดให้สอบอยู่ห้าวิชา คณิตศาสตร์ ประวัติศาสตร์ พละศึกษา การเกษตร
มากี่ทิเบต เราขอไปสอบกับพวกเธอด้วยได้ไหมอะ
มาสิเพลง
และภาษาอังกฤษ พวกคุณสามารถที่จะเลือกวิชาที่คุณคิดว่าจะทำได้ดีที่สุด ขอแค่คุณต้องทำการสอบอย่างเต็มที่และสุดความสามารถ
พวกคุณคิดดีแล้วใช่ไหมที่เลือกสอบวิชานี้ของผม
ฮิวโก้ทำไมเราต้องมาสอบคณิตกันด้วยอ่ะ ฉันไม่ถนัดนะ นายเก่งเหรอ
ถึงเราไม่เก่งเลขอะแต่ก็มีคนที่เก่งไง เชื่อเราดิ ยังไงก็สอบผ่าน
มึงมีแผนอะไรวะอีฮิวโก้
ยุ่งอะไรด้วยวะ ทำไมเธอไม่สอบวิชาภาษาอังกฤษอะ
Not your business.
แปลว่าอะไรวะ กูฟังไม่ออกเว้ย
เออ กูรู้ไง
อย่าเพิ่งทะเลาะกันเนาะอ่ะเด็กๆ เรามาทำการสอบกันเลยดีกว่า เชิญนั่งประจำที่จ้ะ
ถ้าอย่างนั้น ผมขอเล่าอะไรให้พวกคุณฟังสักอย่างก่อนแล้วกัน รุ่นพี่เจนก่อนๆของพวกคุณ มักจะเรียกผมว่า มาสเตอร์ประสาท อยากรู้ไหมทำไม เดี๋ยวพวกคุณก็ได้รู้เองแหละ
แต่ผมขอเตือนไว้อย่างหนึ่งว่าการสอบพละที่โฮมสคูลไม่ใช่เรื่องง่าย ที่นี่ทั้งโหด แล้วก็หินมากกว่าที่พวกคุณคิดไว้เยอะ
โธ่มาสเตอร์ อย่ามาขู่พวกผมเลยนะครับ แค่นี้ผมไม่กลัวหรอก ตอนเช้าเนี่ยโดนสั่งวิ่งมากี่รอบแล้ว ผมบอกเลยนะครับ ว่าทั้งกล้ามแขนกล้ามขาผมเนี่ยอย่างพร้อม จะให้ซิทอัพวิดพื้นอะไรก็จัดมาเถอะ ไม่กลัวอยู่แล้ว
นี่มาสเตอร์จะให้พวกผมสอบ หรือว่ามาขู่ผมกันแน่ครับ
ผมชอบความกล้าของคุณจริงๆเลยนาย แต่ก่อนที่เรามาสอบวิชานี้กัน ผมขอถามหน่อยแล้วกัน ทำไมพวกคุณถึงเลือกมาสอบวิชานี้
ผมชอบเรียนวิชาสังคม การเมือง รวมถึงประวัติศาสตร์ด้วย ผมเลยคิดว่าผมน่าจะทำออกมาได้ดีที่สุด
วิชาสังคมเป็นวิชาที่ผมทำคะแนนได้ดีมากที่สุด ผมคิดว่ามันน่าจะทำให้ผมสอบรอบนี้ผ่านไปได้ครับ
วิชาสังคมสำหรับหนู มันเป็นเรื่องของความจำและความเข้าใจ หนูมั่นใจว่าในเรื่องของความจำหนูสามารถทำมันได้ดีค่ะ
ดูมั่นใจกันทุกคนเลยนะ
ดูคุณบิวเนี่ยไม่กังวลใจเลยนะครับ ไม่กลัวสอบตกหรอกครับคุณบิว วิชานี้มันไม่ได้ง่ายเลย
ก็หนูเป็นคนเดียวที่เลือกสอบวิชานี้ แสดงว่าหนูก็ไม่ต้องแข่งกับใคร แบบนี้โอกาสสอบผ่านก็มีมากกว่าใช่ไหมคะ
คิดว่ามันจะง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ?